ทีนี้เรามาดูสมบัติของการแปลงที่ควรจะเป็นกันต่อนะครับ เมื่อตอนที่แล้วเราพูดถึงสมบัติข้อแรกคือ linearity นะก็คือการแปลงเนี้ย มันจะต้องมีลักษณะเป็นการแปลงเชิงเส้นนะครับเหตุผลก็เพราะว่าการแปลงเชิงเส้นเนี่ยจะทำให้การแปลงจากผู้สังเกตคนหนึ่งไปยังผู้สังเกตอีกคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็การแปลงกลับเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่คิดว่ามันจะมีผู้สังเกตคนไหนที่มีลักษณะพิเศษกว่าผู้สังเกตคนอื่นนะครับ สมบัติอันที่2คือสมบัติ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า homogeneity นะครับหรือความสม่ำเสมอของ space ความหมายของความสม่ำเสมอของ space ก็คือว่าเราไม่คิดว่ามันจะมีบริเวณใดบริเวณหนึ่งใน space ที่มีลักษณะพิเศษกว่าบริเวณอื่นนะครับ ในที่นี้สมมุติว่าเราพูดถึง free space นะครับก็คืออวกาศที่ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นนะเป็นที่ว่าง เพราะฉะนั้นทุกๆจุดนะใน space ควรจะมี ลักษณะ เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นการแปลงนี้ไม่ควรจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจงเราสามารถจะใช้การแปลงนี้ที่ตำแหน่งใดๆก็ได้ ใน space นะครับไม่ได้ว่าจะใช้ได้ที่จุดหนึ่งเป็นแบบหนึ่งแล้วจุดอื่นเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะ ทั่วไปนะของการแปลง หรือว่าจริงๆก็คือของไอ้กฎทางฟิสิกส์โดยทั่วไปนะเราไม่คิดว่า space มีลักษณะ พิเศษคือจุดไหนจุดหนึ่งที่มีลักษณะพิเศษแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกนะครับว่านี้เราหมายถึง free space ไม่ได้หมายความว่าไปอยู่ใกล้ๆกับเช่นไปอยู่ใกล้ๆกับวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งอันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ ไอ้ homogeneity เนี่ยนะครับนอกจากเราจะหมายถึงว่า space เนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกันทุกจุดแล้วเนี่ยนะครับ เรายังหมายความว่าการแปลงที่เราจะพูดถึงต่อจากนี้เนี่ยนะครับมันไม่ควรจะขึ้นอยู่กับทิศทางของ การเคลื่อนที่ของผู้สังเกต นะครับ ก็คือผู้สังเกตจะเคลื่อนที่ในทิศทางไหน ก็ได้ นะ ไม่มีทิศทางไหนที่มีลักษณะพิเศษกว่าทิศทางอื่น นะครับ เพราะฉะนั้นการแปลง ในที่นี้เนี่ยนะครับเราอาจจะบอกได้ว่ามันควรจะมีลักษณะที่เรียกว่า direction independent นะครับ direction independent <coughs> ความหมายก็คือว่าอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเรามีผู้สังเกตที่เคลื่อนที่สมมติว่าผู้สังเกตคนที่1สังเกตผู้สังเกตคนที่2แล้วผู้สังเกตคนที่2จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางหนึ่งหรือเคลื่อนที่ไปในทิศทางหนึ่ง นะครับ การแปลงของ สองคนนี้ นะครับไม่ควรจะมีลักษณะแตกต่างกันโอเคมันอาจจะมีรายละเอียดทางคณิตศาสตร์ที่แตกต่างกันเพราะว่าไอ้คนที่1เคลื่อนที่สมมุติว่าเคลื่อนที่ตามแนวแกน x ของผู้สังเกตคนแรกไอ้คนที่2เคลื่อนที่ตามแนวแกน y เพราะฉะนั้นลักษณะในรายละเอียดของ สูตรทางคณิตศาสตร์อาจจะแตกต่างกันแต่โครงสร้างทางคณิตศาสตร์ของการแปลงอันนี้เนี่ยไม่ควรจะต่างกัน นะครับ นอกจากนี้ เรายังบอกว่าการแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ผู้สังเกตเคลื่อนที่ไปในทิศทางหนึ่งนะครับ ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็คือมองจากมุมของผู้สังเกตคนนี้ก็จะเห็นผู้สังเกตคนแรกเคลื่อนที่ห่างไปในทิศทางตรงกันข้าม ซึ่งอย่างที่เราพูดถึงไปในข้อแรกแล้วก็คือว่าการแปลงควรจะมีลักษณะเป็น linearity คือทั้งสองอันนี้ การแปลงเนี่ยมีรูปร่างหรือมีรูปโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ที่เหมือนกันนะครับแล้วข้อ2นี้ก็ยังบอกว่ามันไม่ขึ้นอยู่กับทิศของการเคลื่อนที่ของผู้สังเกตด้วยเราจะมองให้ใครเป็นผู้สังเกตคนที่1คนที่2มันควรจะให้ผลเหมือนกันแต่แน่นอนนะครับในรายละเอียดเราจะพบว่า มันจะมี เครื่องหมายบางจุดที่จะแตกต่างกันถ้าผู้สังเกตคนที่1บางจุดในการแปลงนั้นอาจจะมีเครื่องหมายเป็นบวก สำหรับผู้สังเกตคนที่2การแปลงนั้นอาจจะมีเครื่องหมายเป็นลบนะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะได้เห็นแต่ว่าเหตุผลที่มันมีอาจจะมีเครื่องหมายแตกต่างกันเพราะว่าสมมุติเรามองจากมุมของผู้สังเกตคนที่1แล้วผู้สังเกตคนที่2เคลื่อนที่ไปทางทิศบวก x นะครับในมุมของผู้สังเกตคนที่2ผู้สังเกตคนที่1ก็จะเคลื่อนที่ไปทางทิศลบ x เพราะฉะนั้นมันจะมีบางจุดที่เครื่องหมายจะแตกต่างกันแต่ว่าความหมายของมันหรือโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ของมันจะ เหมือนกันไม่แตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรา ความหมายของคำว่า homogeneity นะครับ <coughs> ต่อไปข้อ3เราบอกว่าข้อ3นะครับการแปลงนี้จะต้องมี ลักษณะที่เรียกว่า speed dependent นะครับ คือขึ้นอยู่กับความเร็ว อันนี้สังเกตขึ้นอยู่กับอัตราเร็วนะครับสังเกตผมใช้คำว่า speed หรืออัตราเร็วเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่าการแปลงนี้ไม่ควรจะขึ้นอยู่กับทิศทางแต่เราตั้งสมมติฐานว่ามันขึ้นอยู่กับ speed หรืออัตราเร็วของการเคลื่อนที่ของผู้สังเกตทั้งสองคนนั้น ตรงนี้ เป็น รายละเอียดนิดนึงนะครับในความหมายที่ว่า <coughs> เนื่องจากเรารู้ว่าการแปลงแบบกาลิเลียนเนี่ยมันใช้ได้ ในชีวิตประจำวัน นะ เวลาเราสังเกต การเคลื่อนที่อะไรก็แล้วแต่ที่สัมผัสกับตัวเรา นะครับยกตัวอย่างเช่นว่า เรา ขับรถอยู่แล้วก็ตีคู่ไปกับรถอีกคันหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราจะมองเห็นก็คือไอ้รถอีกคันหนึ่งเนี่ยนะครับ อยู่นิ่งเทียบกับเรา แต่เรารู้ว่า ทั้งเราและทั้งรถ สองคันนี้เคลื่อนที่เทียบกับพื้นโลกเพราะฉะนั้นเราสามารถจะใช้การแปลงกาลิเลียนในการคำนวณความเร็วของรถอีกคันหนึ่งเนี่ยเทียบกับตัวเราแล้วก็เทียบกับพื้นโลกได้นะครับก็คือใช้หลักการรวมความเร็วธรรมดา แต่เราไม่สามารถจะใช้นี้ด้วยไปกับ เรื่องของ แสงได้นะครับเพราะว่าสมมุติว่าถ้าแทนที่เราจะมองว่าเราขับรถตีคู่ไปกับรถอีกคันหนึ่งเรานึกภาพว่าเรามีรถที่สามารถจะวิ่งด้วยความเร็วแสงแล้วตีคู่ไปกับและแสงนะครับถ้าเกิดมองในมุมของการแปลงแบบกาลิเลียนเราก็จะเห็นว่าแสงหยุดนิ่งก็คือแสงแทนที่จะเห็นว่าแสงเป็นคลื่นเคลื่อนที่เราก็เห็นว่ามันเป็น คลื่นที่อยู่นิ่งแต่ว่าจากหลักของทฤษฎีสัมพัทธภาพเราบอกว่าผู้สังเกตทุกคนจะมองเห็นความเร็วแสงเท่ากันเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตัวเราจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงแต่เราก็จะมองเห็นว่าแสงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงเทียบกับตัวเราเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า <coughs> ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราใช้หลัก สัมพัทธภาพเนี่ยนะครับหลักของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเนี่ยเราไม่สามารถจะใช้การรวมความเร็วแบบ กาลิเลียนได้ นะครับ แต่ในชีวิตประจำวันเรารู้ว่าเราใช้การรวมความเร็วแบบกาลิเลียนได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะชี้เห็นว่าไอ้การรวมความเร็วแบบกาลิเลียนเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ถูกต้อง 100% แต่ว่ามันเป็นการประมาณแต่ว่าเป็นการประมาณที่ดีมากๆสำหรับการเคลื่อนที่ของผู้สังเกตที่เคลื่อนที่สัมพัทธ์กันด้วยความเร็วต่ำกว่าความเร็วแสง นะครับ มากๆเพราะฉะนั้นเราจึง บอกเลยว่าการแปลงที่เรากำลังจะพูดถึงเรือ Lorentz transform ที่เราจะพูดถึงต่อไปเนี่ยมันจะต้องมีรูปโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ที่ขึ้นอยู่กับอัตราเร็ว สัมพัทธ์ระหว่างผู้สังเกตทั้งสองคนด้วย ถ้าอัตราเร็วสัมพัทธ์ของผู้สังเกตทั้งสองคนเนี่ยน้อยกว่า อัตราเร็วของแสงมากๆนะครับเราจะต้องได้ว่าการแปลงแบบกาลิเลียนเนี่ย เนี่ยสามารถจะ ใช้ได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดความเร็วมันเริ่มเข้าใกล้ความเร็วแสงปุ๊บมันควรจะเห็นผลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการแปลงที่เราจะสร้างขึ้นมาจะต้องมีสมบัติ ตาม 3 ข้อนี้นะครับจะต้องมีสมบัติ สำคัญสำคัญตาม 3 ข้อนี้ ซึ่ง เราสามารถจะคาดเดารูปแบบทางคณิตศาสตร์ อันนี้พูดไปแล้วนะครับขอลบตรงนี้ออก เราสามารถจะคาดเดารูปแบบทางคณิตศาสตร์ของการแปลง ออกมาได้นะครับผม บอกเราเริ่มต้นจาก การแปลงจาก <coughs> ผู้สังเกต S ไปเป็น S prime เพราะฉะนั้น แล้วก็เราจะพูดถึงการเคลื่อนที่หนึ่งมิติก่อนนะครับเพื่อความสะดวกเพราะฉะนั้นเราอาจจะเขียนได้ว่า <coughs> x prime เนี่ยสามารถจะเขียนในรูปของ ax บวก bt อันนี้ คือการบอกว่ามันเป็นการแปลงแบบเชิงเส้น แล้วก็ t prime นะสามารถเขียนในรูปของ cx บวก dt นะครับ ในทำนองเดียวกันเราก็อาจจะเขียนการแปลงย้อนกลับให้อยู่ในรูปของ x มีค่าเท่ากับ a prime x prime บวก b prime t prime และ t มีค่าเท่ากับ c prime x prime บวก d prime t prime ก็ได้นะครับ ซึ่งก็คืออยู่ในรูปของการแปลงเชิงเส้นเหมือนกัน นะฮะ แต่สิ่งที่เราจะต้องได้ ก็คือว่า เมื่อ <coughs> ความเร็วสัมพัทธ์ระหว่างผู้สังเกต2คนนี้ มีค่าน้อยกว่าความเร็วแสงมากๆ สิ่งที่เราจะได้ก็คือว่าเราจะได้ว่า A จะมีค่าเข้าใกล้1นะครับ และ B มีค่าเข้าใกล้ U นะครับ <coughs> C จะมีค่าเข้าใกล้0และ D จะมีค่าเข้าใกล้1นะครับ จริงๆตรงนี้ อาจจะต้องดูรายละเอียดนิดนึงก็คือว่า เราบอกว่า ผู้สังเกต S ใช่ไหมอันนี้แกน x แกน y และผู้สังเกต S prime ตรงนี้ y prime ตัวนี้ x prime เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ ตรงนี้ต้องแก้นิดหนึ่ง ตรงนี้ต้องเป็นลบ u ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรามอง ความสัมพันธ์ระหว่าง s กับ s prime แบบนี้นะครับแบบที่เราพูดถึงมาก่อนหน้านี้ แล้วเราก็รู้ว่า x มีค่าเท่ากับ x prime บวก ut ใช่ไหมครับ หรือ x prime มีค่าเท่ากับ x ลบ ut นะตรงนี้ถึงบอกว่าตรงนี้ต้องมีเครื่องหมายลบ นะครับ เพราะฉะนั้นการแปลงที่เราจะได้เนี่ยจะต้องมีสมบัติแบบนี้ก็คือเมื่อความเร็วสัมพัทธ์ระหว่างผู้สังเกต มีค่าน้อยกว่าความเร็วแสงมากๆนะครับเราจะต้องได้ค่าพารามิเตอร์เป็นแบบนี้ ทำนองเดียวกันเราก็จะต้องได้ค่า พารามิเตอร์อีกฝั่งหนึ่งได้ว่า a prime มีค่าเข้าใกล้1นะครับ b prime มีค่าเข้าใกล้ u c prime มีค่าเข้าใกล้0และ d prime มีค่าเข้าใกล้1เช่นเดียวกันนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงสมการนี้มาจากตรงนี้ส่วนในสมการที่2จะเห็นว่า เราคาดได้ว่าถ้าเกิดความเร็วแสงมีความเร็วสัมพัทธ์ระหว่างวัตถุมีค่าน้อยกว่าความเร็วแสงมากๆเนี่ยนะครับ c 2ตัวนี้คนละตัวกันนะครับ c ตัวนี้กับ c ตัวนี้คือค่า constant หรือค่าคงตัวในการแปลงแต่ว่า c ตัวนี้คือความเร็วแสง ครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าถ้าเกิดความเร็วสัมพัทธ์ระหว่างผู้สังเกต2คนมีค่าน้อยกว่าความเร็วแสงมากๆเนี่ยเราก็จะไปได้ผลของการแปลงแบบกาลิเลียนแบบเดิมก็คือ t กับ t prime มีค่าเท่ากัน ซึ่งจะเป็นอย่างนั้นได้เราจะต้องได้ว่า c และ c prime เข้าใกล้0แล้วก็ d และ d prime เข้าใกล้1ครับงั้นเดี๋ยวการแปลงที่เราจะพูดถึงต่อไปเนี่ย เราก็จะ มาพิจารณาตามเงื่อนไขนี้นะครับว่ามันเป็นไปตามนี้ไหมถ้ามันเป็นไปตามนี้มันก็จะเป็นการแปลงที่น่าจะถูกต้องนะครับแต่ว่า มันไม่ใช่แค่เงื่อนไขนี้อย่างเดียวมันจะต้อง อธิบายปรากฏการณ์ อะไรบางอย่างได้ซึ่ง ตัวที่เราสามารถใช้เป็นตัวเริ่มต้นของ การสร้างการแปลงแบบ Lorentz ขึ้นมานะครับก็คือ ประเด็นเรื่อง synchronization อีกเช่นเดียวกันนะครับ แต่คราวนี้เพื่อที่จะให้ได้การแปลงที่เราจะพูดถึงต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึง synchronization ในอีกแบบหนึ่งซึ่งแตกต่างกันไปจากเดิมเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปว่าแล้วไอ้ลักษณะ synchronization ที่เราบอกว่ามันแตกต่างจากเดิมเล็กน้อยเนี่ยมันเป็นยังไง